สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน YouTube ช่องของเรานะครับป๊อปวีระพลนะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับมาอยู่เมืองพัทยานะฮะก็อาจจะไม่ได้เจอกันใน Sport Corner หลายวันเลยนะครับก็เดี๋ยวกลับไปอีกทีนึงก็คือวันเสาร์เลยนะครับลาจันทร์ถึงศุกร์นะฮะพาครอบครัวมาพักร้อนนะครับก็คือจริงบ้านภรรยา บ้านแม่ยายเนี่ยอยู่พัทยาอยู่แล้วด้วยนะครับก็เลยมาแทบทุกปีมาเยี่ยมผู้ใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาจะพูดคุยกันถึงเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโด <laughs> แล้วก็ มี หลากหลายข้อความนะครับ ในสื่ออังกฤษนะครับมองว่าราล์ฟ รังนิกนะฮะจะกดดันต่อเนื่องหลังจากนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยจะต้องเจอกับโปรแกรมฮาฤโหดแล้วก็ความคาดหวังมหาศาลนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับทีนี้ไหนๆเป็นช่องของเราครับเราขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วนะฮะจะพาน้องไบร์ทนะครับซึ่งวันนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะฮะมาดูทะเลครับอ่าไหนๆก็โชว์หน่อยดีกว่านะนี่ฮะห้องพักนะฮะดูครับยังนี่ส่งให้ผู้บริหารดูเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับ โต๊ะทำงานของผมนะฮะโอ้โหเป็นไงเป็นไงโธ่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูซะหน่อยว่าอันนี้เป็นพัทยาเหนือ นะอันนี้ออกมาระเบียงนะครับ เอ่อทะเลกับผมก็คงได้แค่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่าเป็นที่ของเด็กๆนะครับส่วนผมเนี่ยก็นั่งทำงานอยู่เนี่ยทะเล อ่าในพัทยาเหนือนะ นี่อันนี้เป็น นี่ สระน้ำของเด็กๆนะฮะก็เป็นสวนน้ำเลยแหละครับ ไม่แน่ใจกล้องพอจะเห็นไอ้นี่เปล่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หมอกควันไหมครับนี่คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับผมมันไม่ใช่อากาศหนาวแต่อย่างใดนะฮะแต่พัทยาก่อนหน้านี้ก็มียี่สิบเจ็ดองศา มีเอ่อ ยี่สิบสามตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่ากลางวันเนี่ยตอนนี้ประมาณยี่สิบเก้านะครับก็แดดร้อนแต่ว่าลมมันเย็นอะนะครับจริงๆว่ายน้ำถ้าเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่บนตึกเนี่ยหนาวเลยนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของพัทยาล่าสุดนะครับ คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้คงแบบ สุดใจเลยแหละนะครับนี่เห็นหมอกไหมฮะ ใช้ได้เลยนะครับ ก็คือฝุ่นจิ๋วนั่นเองนะฮะเอออ่ะอ่ะเดี๋ยวไปเข้าเข้าห้องไปคุยกันต่อนะครับไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะว่าวันนี้ผมจะพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าอย่างไรใครอยู่แถวนี้บ้างก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันไปติดตามชมได้ทั้งหมดใน YouTube ครับ สนับสนุนคลิป Exclusive โดยวิตามินซีเม็ดฟูเบนซีจากอามาโด โรงเรียนไบลิงกัว หลักสูตร International ที่ดีที่สุดในประเทศไทย สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต เอส บี เอส วันนี้ใน TikTok นะครับทำเรื่องของทางฝั่งโชเซ่ มูรินโญ่นะครับอยากจะพยายามดึงตัว นักเตะคนหนึ่งของปีศาจแดงเพื่อไปอยู่ในสังกัดของเขาให้ได้เพราะเขาคุมโรม่าอยู่แล้วเขาบอกเขาชอบนักเตะคนนี้มาก นะครับจะเป็นใครไปดูได้ใน TikTok นะเดี๋ยวให้เจ้าใบขึ้นมาให้ดูนะครับตอนนี้เนี่ย ใกล้จะ สองแสน follower แล้วสำหรับทาง TikTok นะใครสนใจโฆษณาก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์เดียวกับที่ YouTube เลย ศูนย์ แปด เก้า หก แปด สาม หก แปด แปด เจ็ด นะฮะทั้ง TikTok และ YouTube เราเราขายรวมมาได้นะครับไม่แพงอย่างที่คิดแน่นอนนะฮะเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์กีฬานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่คิดแพงแบบโอ้ยหลักแสนอะไรไม่มีนะฮะชิวๆนะครับคุยกันได้นะอ่ะไปลุยกันใน YouTube นะครับส่วน TikTok ก็ไปตามดูแล้วกันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงความคาดหวังของปีศาจแดงแล้วก็ราล์ฟ รังนิกครับก็คือตอนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดซ้อมแล้วนะครับกลับมาสนามซ้อมแล้วแต่ยังไม่ครบโรนัลโดก็ยังไม่กลับมานะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสกลับมาแล้วนะครับมาต้ากลับมาแล้วนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์แรชฟอร์ดนะครับกรีนวูดยังไม่มานะครับก็มีบางส่วนเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าแมนยูเตะอีกทีในวันจันทร์นะครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเป็นเกม Monday Night นะครับซึ่งโอ้โหมันผ่านมันห่างเกมไปนานพอสมควรนะครับราล์ฟ รังนิกก็คงมีโอกาสได้ประชุมคุยกันแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ซ้อมจริงจังนะมันก็ยังวัดไม่ค่อยได้เหมือนกันนะวันนี้ก็มาซ้อมแบบไม่ครบทีมเท่าไหร่ทีนี้สื่อมวลชนอังกฤษครับก็มองกันว่ารังนิกเนี่ยกดดันเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากผ่านธันวาคมนี้ไปมกราเนี่ยมันเริ่มโปรแกรมหนักแล้วเดี๋ยวต้องเจอแมนซิตี้นะครับเดี๋ยวต้องเจอลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเกมเยือนทั้งคู่เพราะโอเล่เนี่ยแพ้ในการเล่นเจ้าบ้านมาแล้วแพ้แมนซิตี้ สองศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยรังนิกต้องพาแมนยูเยือนซิตี้และเยือนลิเวอร์พูลนะครับแถมยังมี เอ่อเกมที่ จะต้องเจอกับแอตเลติโกมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันเป็นความท้าทายที่โคตรหนักเลยจริงๆนะฮะสำหรับ The Professor นะครับทีเนี้ยสื่อมวลชนค่อนข้างมั่นใจว่าไอ้สัญญาระยะสั้นหกเดือนเนี่ยนะครับจนไปถึงในการเป็นที่ปรึกษา เอ่อสองปีข้างหน้าเนี่ยมันจะ สะดุดทันทีถ้าหากว่าปีศาจแดงของรังนิกไม่สามารถจบในอันดับ top four ได้คือแมนยูเนี่ยอย่างน้อยๆต้องจบหนึ่งในสี่นะครับคือถ้าหลุด top four เลยเนี่ยไอ้สัญญาที่ว่ากันว่าพูดปากเปล่าว่าเดี๋ยวอีกสองปีจะให้เป็นที่ปรึกษาอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับหรือ ก็ทำตามนั้นก็ไปเป็นที่ปรึกษาเป็น advisor แต่คุณเข้าใจไหม ว่าคำแนะนำของเขาในการซื้อตัวผู้เล่นในการแนะนำกุนซือคนใหม่อาจจะเป็นโปเชตโน่เป็นใครเนี่ย มันจะลดความศักดิ์สิทธิ์ลงมาเยอะใครจะเชื่อคุณคุมทีมคุณยังไม่จบที่สี่เลยคุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโหระยะเวลาอันสั้นนี้นะครับกับ โปรเจกต์ที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยคือก่อร่างสร้างตัวแมนยูไนเต็ดมาใหม่แต่โอเคมันก็ไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันแค่ top four ไงคือถ้าเป็นแชมป์เลยเนี่ยโอ้โหมันยากมากแชมป์สักถ้วยหนึ่งผมไม่ได้บอกพรีเมียร์ลีกแน่นอนผมไปถึงการที่รังนิกจะพาแมนยูเป็นแชมป์ เอฟ เอ หรือว่าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันยากมากนะครับแต่โอเค top four เนี่ยมันก็ไม่ถึงขนาด impossible แต่คุณต้องทำให้ได้ไงถ้าคุณหลุด top four เนี่ยไม่ต้องมาพูดกันเลยนะครับอาจจะมีการยกเลิกสัญญาเกิดขึ้นในการเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ครับคงต้องลุ้นกันนัดต่อนัดเลยนะครับว่าแมนยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรในรูปแบบไหน ไม่ใช่เรื่องง่ายกับระยะเวลาเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้นเองในการพลิกฟื้นในระบบที่เขาต้องการนะครับผมมองว่ายากมากนะครับ top four ต้องได้แต่แชมป์คงจะมือเปล่าอีกหรือเปล่านะฮะในฤดูกาลนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับใน YouTube วันนี้ใครอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะฮะว่าอยู่แถวพัทยาหรือเปล่าเดี๋ยวอาจจะเจอกันได้นะครับมีคนมาทักหลายคนแล้วสวัสดีครับ